หน่อย อย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนลูกพีชเนี่ยเข้าไปปลูกไม่ขึ้น
อันนี้พีชนี่ที่ไหน
ที่บ้านเราเนี่ย ถุงละ35 3 ถุงร้อย
นี่พีชนี่คือบัวใช่ป่ะ
ลูกท้อนะคะ
อ๋อคือท้อ
บ๊วยก็ต่างหากบ๊วยมันจะลูกเล็ก
อ๋อ อันนี้ปลูกที่นี่อ่ะบ้านเราเนี่ยไม่เอาจีนมา
ๆของดอยอ่างขางค่ะ
อ๋อแดงขาง
ค่ะคือว่าอ่างขางเดี๋ยวนี้เขามีหมดแม้แต่ฟักทองคุณดูดิลูกพ่อประโรด ไอ้นี่คือของอ่างขาง
<laughs> อ๋อนี่ของอ่างขาง อ๋อ
ถ้าดอยอ่างขางเขามันดินเขาดีมาก
อ่าดิน
แต่เขาบุกส้มโอไม่ขึ้นเพราะมันหนาว
ดิน ภูเขา มันหนาวนะส้มโอไม่น่า
ยิ่งอะโวคาโดเขาอร่อยมากนะยิ่งแฮทนะพอๆกับของออสเตรเลียเลย
นะ
ค่ะ แต่แพงมากโล180 200ส่งเราโล150
อะโวคาโดเนี่ยโหแพงจังว่ะ
แคทนะแคทนะ
ฮะ
แล้วลูกแค่นี้
เนอะ
ยาว เนี่ยลูกประมาณเนี่ยแฮท
ผมไปออสเตรเลียผมว่าอะโวคาโดมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะของออสเตรเลียอ่ะ
เนี่ยมันจะลูกอย่างเงี้ยเนี่ย ลูกขนาดเนี้ย ถ้าขนาดเนี้ยเขาส่งเรา
เหรอ
เกือบ200
โอ้
ไอ้นี่คือของบนดอยนี่ของพวกมุสลิมปลูก
ไอพวกมูเซอร์ปลูกกัน
แล้วถามว่ามันเก็บแก่ไหม แก่มากเพราะมาอะโวคาโดเราไปซื้อเนี่ยก็ต้องดูฟัง มันจะคอนก็แก๊กก็แก๊ก
อ๋อมันเริ่ม
เริ่มมันแก่แล้วค่ะมัน
เนื้อมันเริ่มแห้งแล้วแล้วก็จะเกิดเม็ดกระแทว
ลูกมันแห้ง
อ๋อ ผมไม่ค่อยชอบกินอะโวคาโด
แต่กินได้ดีนะบำรุง
เหรออ๋อสุขภาพดีเหรอ
คือว่ามันจะไปขับถ่ายไขมันที่เสียออก
ไอผมว่าชา
เราไปสร้างไขมันดีให้เรา
work นะพวกชาทุกแบบอะไม่ว่าชาฝรั่งชาไทยชาจีนอ่ะกินแล้วลดไขมันได้ดีมากเลย
ใช่
ของผมเนี่ยตอนแรกตับจะแข็งนะหมอเขาเช็ค
อืม
พอกินชาไปแค่สองแก้วเนี่ยตับมันหายเลยนะสภาพอ่ะ
อืม ชาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ชาอะไรก็ได้ฮะต้มน้ำชา ต้มไม่ชากินเนี่ยชาอะไรก็ได้
นี่ ขับรถขึ้นไปเที่ยวเลย
ฮะ
มีชาละเมงข้างบน
อ๋อตรงนี้เหรอขึ้นยังไงอ่ะ
ไปเที่ยว คุณขึ้นไปเนี่ย
เลยด่าไปก่อนใช่ไหม
ขึ้น เนี่ยเดี๋ยวเลยด่านคุณขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่รถขึ้นได้ รถไปเรื่อยๆ
ชันไหมข้างบนมันชันไหม
ถ้าทางนี้เป็นวัดปางส้มโอถ้าทางนี้เป็นปางกืด
อ่า
มีหลวงพ่อที่ดังคือหลวงพ่อบัวเกตปางกืดนะ
เราว่าบเกต
เคยได้ยินไหม
เป็นพระพุทธรูปหรือไปเป็น
เป็นพระจริงๆมาจากชลบุรี
อ๋อเป็นพระจริงๆเลย เป็นพระสงฆ์เนี่ยนะ
เป็นพระสงฆ์เวลาท่านจะมีงานอะไรทีคนบ้านเราไม่ค่อยมีโดยมากจะเป็น พระสงฆ์หมดอ้าวคุณไปวัดถ้ำมังนะทำไมไม่ชอบมีคนเหมือนกันนี่ก็มี
นี่ ชุดไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าไอ้อะไรหินแดง
ค่ะ
หินแดงมันคือ amethyst แดง amethyst แดงเนี่ยปกติมันหายากส่วนใหญ่มันจะเป็น amethyst มันเป็นสีม่วง
อันนี้ลูกค้าเอามาให้
เหรอ
ลูกค้าเขาบอกมีคนตาดีเอาไปหนึ่ง
ผมชอบนี่พระธาตุเสด็จ หลวงปู่ดูพระธาตุเสด็จ
นี่ โอ้เออนะ
แต่พวกหินแดงยังไม่ค่อยมีพระธาตุเสด็จให้เห็นน่ะ
ไม่มีจ้ะ
พวกจักรพวกครุฑยังแต่ถ้าเป็นพวก พระผงจักรพรรดิเนี่ยพระธาตุเสด็จกันเยอะผมชอบพระธาตุเสด็จ
มีอยู่คนนึงเข้ามาจากบุรีรัมย์เขามาแล้วพระอย่างเงี้ยเขาหมดแล้วหมดรุ่นแล้ว
อ่า
เขาก็เลยมาบ่นบอกว่าของแม่มี
นี่ผมองค์นี้องค์นี้
แม่ไปมาทีนี่ได้มาทีเป็นสิบสิบองค์เอาไหมเดี๋ยวแม่ให้
อืม
เสียดายลูกมันไม่ค่อยสวยนะ
อ๋อมันนานแล้วพี่ที่มันสุกแล้วเราเอามาก็เอามาบ่ม เพื่อไม่ให้มันสุกถ้ามันไม่สุกนี่คนซื้อไปกินไม่เป็นเขาก็บอกหวานเปรี้ยว
ก็ต้องลองเราเอาไหมล่ะเอาก็เอาไม่เอาก็คือไม่เอา
ถ้าอย่างเงี้ยจะออกหวาน
จริงๆแม่ค้าต้องให้ลูกค้าลองไงเขาจะได้ตัดสินใจได้เออ
ได้
ถูกไหมวิธีการขายอ่ะ
มันแล้วแต่เขาจะชอบไม่ชอบแต่
ให้เขาลองดูถ้าเกิดเออให้คุณลองกินหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เลือก
ลูกค้าเขาได้ตัดสินใจเอาไม่เอา
เดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้ก็
เพราะผมไม่กินพีชอยู่แล้ว
กิน
ลูกค้าชอบก็ต้อง
แต่นี่
แม่ค้าต้องให้ลองไง
เราต้องเรียกว่าถุง มันน่ากินดี
พี่ลองชิม
แต่เขาบอกกินได้มันก็ดีแต่ผลไม้มันมีเฉพาะ หน้าเนี้ย
ก็ใช้ได้นะ
อร่อย
อืม
ที่เขาเอาไปลูกเขียวๆแล้วเขาเอาไปดองอ่ะที่กรุงเทพมีเห็นไหมที่ไปจิ้มที่
อืม
เรา
เกลือ
ของเราก็มี
work อยู่
3 ถุง 100
ชอบลูกสุก
นี่ไงถ้าอย่างนี้เดี๋ยวสุกไม่จะสุก
ก็ลองเลือกเหลืองๆหน่อย เพราะจะสุกมากอ๋อเดี๋ยวแป๊บมันก็ถึงกรุงเทพแล้วนะ
ถึงให้ก็เอาแบบนี้ไป เอาสุกไปเลย
แต่เขียวมันก็ยังดีนะมันกลับไปนั่นได้นะเก็บได้หลายวันอยู่ ใช่ไหมถ้าเหลืองเลยเนี่ยแม่งก็เจียว
เอาแต่มันดีกว่า
นะไม่เอาอ่ะ
เปลี่ยนใจ เพราะกลัวกินไม่ทันแน่
สามถุงร้อย
ของกินเยอะเพราะมันก็เริ่มออกต้นแล้ว
ไม่ขายถุงละ30จะได้แบบคล่องกว่า
อ่ะ35 3 ถุง 100
อ่าสามห้าสามถุงร้อย
ใช้เราชนะ
ให้เราชนะ
ต้ม ต้ม ไอ้ บอกต้มมายิงชัยชนะหน่อย
ใช้หน่อยจะหมดแล้วคราวหน้าไม่มีใช้แล้ว
เดี๋ยว
มีใช้กันรีบๆใช้ไปก่อน
เขา
เดี๋ยวหมดเขตใช้
มันเข้าไม่เข้าไม่ได้ ต้มยิงชัยชนะครับ
ไม่เอกชัยดำผมไปปลูกกรุงเทพมาขึ้นนะ ตอนนั้นผมรับราชการลูกศิษย์เขาให้มา
ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นเต็มเลยแต่มันจะออกหน้าฝน
อ๋อฟักทองใหญ่ๆที่อยู่ข้าง
ต่างๆมันเย็นไงมันเหมือนต่างประเทศว่าปลูกฟักทองลูกมันใหญ่ๆนี่ยังใหญ่ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ
ต่างประเทศมีเขาลูกเข้าแบบ โอ่งก็มี
ร้อย ชนะชนะ
ไทยชนะ
เรา ชนะ
เอ้ยเราชนะเราชนะ
เท่าไรค่ะร้อย
100 บาท
ใช้หน่อยใกล้จะหมดแล้ว คราวหน้าจะได้ใช้เงินสด
พอใจพอแล้วนะ
เฮ้ยอีกทีอีกทีน้องอีกที
เป็นยังก็ โทรศัพท์มันแตก
ไม่ได้ร้านค้าอยู่ไกล
เนื่องจาก เกินจากกำหนด
ก็เอาใหม่
เอาไว้อีกทีเอา
ไม่ได้
เราก็เคลียร์ใหม่แล้วก็เปิดหน้าใหม่เออต้องใช้วิธีเปิดใหม่
เปิดใหม่เหรอ เอา ลองดู
ไอ้ไอ้เนี่ย
ไปอยากไปเอาดอกจากเมือง
คาเฟ่ที่ไหนอ่ะ
อ่าพวง อะไรอย่างก็ม่อนโกเวน ของครูบาอาจารย์
อ๋อมันจะเป็นครูบาจันทร์
หม่อนเนาะเดียววัดบนหม่อนขนาด
ครูบาอาจารย์ของเราอ่ะ
เขาก็เล่นกันดีครูบาจันทร์ไง เราผมเป็นขายพระเครื่องเป็นร้านพระเครื่อง
ไม่ได้
เออ
รู้จักหมดอ่ะครูบาจันทร์ก็ขายดี
อยู่บ้านที่หัวกายรู้เขาเครื่องอ่ะ
ฮะ
ไปตั้ง อะไรอย่าง
วัด วัดแกวัดน้ำแป้งไง
เจ้าวัดน้ำเป้งแล้ว
น้ำ
ผมยัง
ก็อันนี้
แป้งมีน้ำแป้งที่พะเยา
เคยถ่ายรูปแกเลยครูบาจันทร์
เจ้าเขาไปปลาตัวจริงละ
เออใจดีผมเคยไปเจอตัวจริงใจดี
ใจดีแก่แล้ว
แต่แกจะมีปัญหาพวกไอ้นี่
ตัวผอม
ไอ้ปอดเพราะแกสูบบุหรี่เยอะเมื่อก่อน เข้าโรงพยาบาลเรื่องปอดบ่อย
หลวงพ่อโบเกตอ่ะลูกบ่าวกำลังทำ
เหรอข้างบนเนี่ยนะกีเขาบอกข้างบนไปไกลไม่รู้
นะ มาไกลหาทางดี
เนี่ยทางนี้เหรอ
ค่ะ
เลยด่านไปหน่อยอะมันวัดอะไรนะ
วัด อะไรอย่างเงี้ย ฝาก วัดปักเกอร์แล้วไปถือวัดอะไรอย่างอ่ะ โอ้ ใครน่ะ
วัดอะไรก็ไม่รู้นะ
วัดอรัญจอมเมฆก็ดอก ไม่เลี้ยวไม่เล้าวัดปักเกอร์นี่ชื่อวัดอย่าง อรัญจอมเมฆเจ๋อ
ๆมีรถสองแถวเล็กๆมาจากฝางด้วยแหละ
เหรอ
เออนี่ไงเขาฝากของไป
จ้ารับฝากของรถส้มนะคะ
อ๋อ
แล้วพูดจะมาเอาที่คิวรถเดียว
อ๋อ
ว่าไปคืนเหรอหรือไงฮะ
ป้าค่ะ
ฝาก
ค่ารถ40 บาท
ฝากไปขายเหรอเอาฝางมัน
มันจะมีคนรับอยู่คนไหนอย่างคุณสั่งอ่ะ
เขาซื้อแล้ว
อ๋อมีคนซื้อเอาฝางมันปลูกส้มนี่ มันจะไปจากนี้ไป
อันนี้อย่างไม่เดี๋ยว
อะโวคาโด
อ๋ออะโวคาโดไม่ได้ส้ม
<coughs> บีม
เขาเอาอะโวคาโด
ไม่หมายถึงรถมันมาจากฝาง
ใช่ไงรถมันมาจากฝางแต่ว่าเขาส่งอะโวคาโดไปขายไง
ไปลงจังเหอะ
เดี๋ยวเจ้า
แต่เขาใส่ลังส้มเราก็นึกว่าส้ม
อันนี้ค่ะวันนี้ทำกำลังสั่งคาอยู่
นี่ไงครูบาจันทร์ผมเคยไปกราบอยู่
เออเจ้า ลูกปลาเจ้าก็ไป
ใจดีใจดี
บาจันนะ
บีมรถเบอร์13ถึง2 โมงแมลง
อืม
อ่า